สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์น้ำหวานอีกแล้วนะคะ เซลล์น้ำหวานวันนี้เซลล์น้ำหวานจะพามาชม ซูซูกิเซียสค่ะ สำหรับ ซูซูกิเซียสของเรานะคะ ราคาเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้น 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีมากเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษของ ซูซูกิเซียสนะคะ เรามีเงินช่วยดาวน์เลย 50,000 บาทนะคะ สามารถเอาเงิน 50,000 บาทนี้ไปเป็นเงินดาวน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าก็ส่งค่างวดเบาๆแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานจะพามาชมนะคะ ซูซูกิเซียสของเรานะคะ กระจังหน้าสวยสปอร์ตนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมีไฟ Daytime Running Light นะคะ ติดเวลากลางวันด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตหน้ามาให้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กขอบ 16 นะคะ หน้ายางกว้างเกาะถนนดีเยี่ยมนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังเพิ่มความปลอดภัยโดยที่ให้ไฟเลี้ยวมากับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าทำการเลี้ยวรถคันข้างๆก็จะเห็นชัดเจนนะคะเพราะไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เนาะมาพร้อมกับสเกิร์ตข้างนะคะ สวยงามทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็มือจับนะคะ มือจับก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้ อายุการใช้งานก็จะยาวนานนะคะ ไม่รายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ของ ซูซูกิเซียสรุ่นนี้นะคะ สวยมาก คุณลูกค้าเห็นไฟท้ายไหมคะ ไฟท้ายของ ซูซูกิเซียสมีขนาดใหญ่นะคะ ช่วยให้ปลอดภัยเวลาขับขี่นะคะ ตัวนี้เวลาเบรกก็จะมีไฟเบรกที่มีขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจนนะคะ มารุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ถึง 4 จุดนะคะ ตัวนี้ ให้ความปลอดภัยมากๆ เวลาคุณลูกค้าถอยหลังนะคะ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้ติดสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วย เป็นสปอยเลอร์หลังทรงสปอร์ตนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่แพท เดี๋ยวลองมาดูทางด้านข้างด้านนี้นะคะ ด้านข้างด้านนี้ก็มีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วยค่ะ ซูซูกิเซียสของเรานะคะ เป็นเครื่อง 1,250 ซีซีนะคะ ให้ความปลอดภัยมากๆ มาพร้อมกับความปลอดภัยคือระบบเบรก ABS นะคะ ป้องกันล้อล็อกนะคะ แล้วก็จะมีระบบช่วยเบรกนะคะ แล้วก็มีระบบกระจายแรงเบรกด้วยนะคะ สำหรับ ซูซูกิเซียสของเรานะคะ โปรดีๆแบบนี้นะคะ นอกจากส่วนลด 50,000 บาทแล้วนะคะสำหรับลูกค้ากลุ่มข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานบริษัทจำกัดมหาชนนะคะ รับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คุณลูกค้าที่เป็นครอบครัวซูซูกิ เราก็ให้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ หรือว่าถ้าคุณลูกค้ามีรถเก่านะคะนำมาคุยกันกับเรานะคะ ให้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทเช่นกันนะคะ โปรดีๆแบบนี้นะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ต้องเข้ามาทดลองขับซูซูกิเซียสกับเซลล์น้ำหวานนะคะ ที่ซูซูกิเพชรบูรณ์สาขาหน้าค่ายพ่อขุนผาเมืองนะคะสำหรับวันนี้ก็น้ำหวานขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาไปดูรถรุ่นอื่นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ